นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม โอ้ยมื้อนี้ก็มาตลาดครับผม มาแต่ดึกๆครับผม มาเตรียมงานเตรียมการอยู่เลยครับผม กำลังที่ อันดับแรกต้องมาต้ม เครื่องในกันครับผม ตุนเครื่องในกันครับผม อ้าวสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โหมื้อนี้ตื่นเช้านำกันนะครับผมดึกๆเดินๆครับผม
จ้า พวกสิ
ตีสามนะครับท่านผู้ชม
พวกสิได้อาหารไปแต่ลูกค้ากินเจ็ดขั้นเจ็ดโมงก็ตื่นเช้าจะเที่ยวจ้ะ
เออ ครับผม มื้อนี้เฮาสิมา เอ่อต้มเนื้อเนาะต้มเนื้อเปื่อยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เพื่อว่าสิไปเฮ็ดประกอบอาหารอีกอ่าได้ได้ได้หลายรูปแบบว่าเถอะเพีย
หลายอย่างชนิดที่หลายอย่างคือมี
อ่า เครื่องในทุกอย่างเลย
ปากน้ำมีเอ็นแก้วมีตัวเดียวอันเดียวมีใส่กรอดสามารถอยู่ในหม้อเดียวกันเลยจ้ะ
อ่า อ่า เอ่อเฮาสิต้มแล้วเพื่อตุ๋นให้มันเปื่อยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อ่าอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เอาละครับผมก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วครับผมน้ำก็เดือดแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณแม่กำลังล้าง ต้มอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ผมหลังจากที่เฮาล้างต้มมาเรียบร้อยแล้วคุณแม่
จ้า
ล้างจนสะอาดสะอาดแล้วเนาะ
จ้า
ครับผมโอ้โห มื้อนี้มีอย่างแน่คุณแม่นี่หลายอย่างนี่เนาะ
มื้อนี้มีปากน้ำตัวเดียวอันเดียวเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วแล้วก็
โอ้ อ่า
ต้มแซ่บจ้ะต้มเครื่องในจ้ะ
เออ
แล้วก็ใส่ขอดจ้ะต้มร่วมกันเลยจ้ะ
ใส่ขอด เฮาสิ ตุ๋นร่วมกันเลยว่า
จ้ะ
ว่าซะง่ายๆเออ อ่ะ น้ำเดือดยังคุณแม่
โอ้เดือดแล้วจ้ะแล้ว
มาน้ำน้ำเดือดเรียบร้อยครับผม
เอาเกลือใส่จักหน่อยจ้ะเพื่อเพิ่มความนัว
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเป็นภาพมืดๆนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังตีสามครับผม
จ้ะ
เอ่อเฮากำลัง เตรียมการเตรียมงานเพื่อให้ท่าน
คนเกลือให้ละลายจ้ะ
เพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นวิธีการทำงานของเฮาว่าเฮาตื่นมาเฮาเฮ็ดหยังแหน่ครับ
ขั้นแรกเอา ตัวเดียวเดียวใส่ก่อนที่มันเนื้อกระมูเหนียวกระมูแล้วก็ปากน้ำจ้ะ
เออ
ปากน้ำแล้วก็เอ็นแก้วใส่ข้างล่างก่อนเลย
อ๋อคือว่า
เอาที่พวกเหนียวเหนียวเนื้อเนื้อนี่ใส่ก่อน <laughs> จ้ะ
อันใดพวกเหนียวเหนียวเนี่ยใส่ก่อนเลยมันเถอะอ๋อ
แล้วก็ตามด้วย
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยจ้ะ
ครับผม อ้าว
ตามด้วยต้มแซ่บต้มแซ่บเฮายังบ่ต้องหั่นก็ได้จ้ะ
เออเพราะว่าเราต้องตุนนะครับคุณแม่
จ้ะ ต้องตุ๋น
โอ้โหมื้อนี้ครับ
กัน
เราให้รายละเอียดเลยครับว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบใดเราตุนแบบใด
ใช่
อ๋อ
เอาเนื้อขอดใส่ขอด
ใส่ขอดกับใส่นำกันเลยคุณแม่
จ้ะ จ้ะ
อ๋อนี่คือวิธีการทำงานของเราคือ
เพราะมันเป็นเนื้อทั้งหมดจ้ะ
ครับผมเอาละเราสิตุนจนมันเปื่อยแล้วครับผมตามด้วย
มาจ้ะ
กระดูกเนาะ
จ้ะ
กระดูกที่เราตุนเอาน้ำซุปนี่แหละครับผม
อันนี้
ปิดฝาหม้อเรียบร้อย
เอาก็ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม ผมหลังจากที่เราต้มมาครับผมโอ้โหหลายชั่วโมงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้
จนมาได้เวลาเวลาขายหมดแล้วจ้ะ
ครับจนเวลาครับบาดนี้เราสิเอาขึ้นมาหั่นนะครับผม
จ้ะ
เนี่ยจูแจ่วขมได้เลยครับผมหรือว่า สิเฮ็ดต้มเนาะต้มซุปเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม ครับผมมีทุกอย่างเลยเนาะมุงมุงม่ามพวกนี้มีเบิดครับผม อ่าที่เราใส่ลงไปแล้วครับผมอ่าใส่ขอดเท้าออกไปแล้วบ่คุณแม่
ใส่ขอดเอาออกแล้วจ้ะเฮ็ดให้ลูกค้าแล้วจ้ะ
โอ้เอาละครับผมแรง จูแจ่วกับแซ่บกันนะครับผมอ่าครับผมจัดไปจัดไปครับหลังจาก เสร็จการเสร็จงานก็มาบ้านสวนคือเก่าแล้วครับผมโอ้โห บรรยากาศน่ารื่นรมย์ครับมื้อกับข้าวกับน้ำกินครับผมมื้อนี้เฮ็ดหยังกินไปเบิ่งกันครับผมโอ้อยู่บ้านสวนก็มีผลไม้รากไม้หลายครับ ครับผมม่วงมีก็หลายครับผม อ่าแล้วผมคุณ มาบ้านสวนเราต้องหาแนวอยู่ให้กินครับผม
เดี๋ยวจ้ะ
โอ้ย เจ้าก็วัดดีแล้ววัดดีอีกเนาะ
เอ้ยหวัดดีวัดวัดเอ้ย
เจอกล้องบ่ได้วัดดีอย่างเดียว
หวัดดีอย่างเดียว
อ่า
ยายนุ่งมากล่องจ้ะ
ครับผมเอามื้อนี้เฮาต้มเรียบร้อยแล้วเนาะที่เฮาต้มไว้เรียบร้อยเนาะโอ้โหเฮาว่า
จ้า จ้า
มื้อนี้เฮาสิจุ อืม
อืม
เอามีจุตับพร้อมหรือหรือหรือแม่นหรือจังได๋หรือหรือก้อย
จ้า ก้อยจ้าก้อย
ก้อยเนาะ ก้อยกับ จุ
นี่ละ
เอ่อเครื่องในต้มมื้อนี้แซ่บๆครับผม
อันนี้ปากน้ำจ้ะ
มีปากน้ำ
จ้า
แล้วมีหยังอีกคุณแม่
ปากน้ำ แล้วก็ ม้ามจ้ะ
ม้ามโอ้ยแน่เครียด
ต้มร่วมกันหมด จ้ะ
ครับผมแนวแซ่บแนวนัว
มันจังเปื่อยไว้จ้ะ
อ่า อันอันนี้อิหยังคุณแม่เบิ่งดูนี่
ฮะ
เบิ่งเลยแนะนำให้เพิ่นเบิ่งทีละอย่างเดี๋ยวเขาหั่นรวดเดียวเลย
อ๋ออันนี้เนื้อเปื่อยจ้ะ
เป็นเนื้อเปื่อยนะครับผม
จ้ะ เนื้อเปื่อยยายน้องเอาเนื้อใส่น้ำอันนี้เนื้อมันเป็นเนื้อ
อ้าว
เนื้อขาไล่มันนะ
ครับผม
จ้ะขันเปื่อยแล้วมันแซ่บแซ่บมันหอม
ครับ
อันนี้ตัวเดียวอันเดียว
เออ
จ้ะ อันนี้
จังเลยบาดนี้
อันนี้อันนี้ของงัวจ้ะ <laughs> จ้ะหมูแซ่บแท้เด้นี่
แม่นเฮาต้มจนเปื่อยครับผม
จ้ะ ยายน้องเอามาอย่างละเล็กอย่างละน้อย
วิธีการต้มคือจังว่าล่ะครับผม
จ้ะ
เอาทุกอย่างใส่นำกันเลยครับมันสิเปื่อยง่ายครับผม
นี่มันเปื่อยจะเละจ้ะแป๊บเดียว
อ่า
ส่วนว่าเขาตั้งร้านแล้วเขาก็
เอา
ขายได้พอดีจ้ะ
อ้าวอันนี้คือ
อันนี้ขอบกระด้งจ้า
ขอบกระดง
จ้า
โอ้แนวกินทั้งหลายเลยมื้อ่
นี
หลากหลายแนวที่จูครับผมโอ้
ขอบกระด้งจ้า จ้า ยายนุ่งก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวอันข้างนอกกินปานใดดอกเพราะว่ามีอยู่ในร้านก็มื้อใดยากก็กินอยู่ในร้านจ้า
เอาละครับผม
จ้า
เอา
อันนี้ก็ใส่จ้า
ใส่อ่อนเนาะ
ใส่ยายนุ่งเฮ็ดใส่ขอดแล้วแล้วยายนุ่งเลยจงไว้น้อยเดียว
มีขีดเปียกคมล้ำความเด้อใส่มีขีดเปียพร้อม
จ้า <laughs> จัดหนักจัดเต็มอีกคือเก่าละจ้ามื้อนี้
อ่าแจ่วเขาแล้วเหรอบ่คุณแม่นะ
แจ่วเรียบร้อยแล้วจ้า
อ่าแจ่วก็เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับผม อืม อ่ะ เดี๋ยวถ้า เบิ่งก้อยกันครับผม อ่ะก้อยก็ ฟักเรียบร้อยครับผม อืม มีกัน
โอ
หัวไปตามด้วยพ้ริกนั่นละเผ็ดเผ็ด
จัดไปสัน
รสชาติจัดจ้านไปเลยครับผม มันก็สิตวงวะตวงวะ
<laughs> เกลือจ้ะ
อืมเอา
เกลือ
เอาผงนัวจักหน่อย
ผงนัวจักหน่อย
เอา อันนั้น
เพีย
เพียครับผมเพียต้มเรียบร้อยแล้วครับผมบ่ต้องตกตกตกใจ
ต้มใส่ครกดี
ครับผมผมอำลำ
ขมมื้อนี้ขมคักเพราะว่าเพีย
ก็เอิ้นลาบแดงคุณแม่
จ้าลาบแดงมื้อนี้แดงใจไว้ถูกใจนั่นหล่อนว่าซั่นนะ
ครับ เอาพ่อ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  บ่แม่นลาบเลือดตะลาบแดงครับผม
<laughs>
อืม อืม
เดี๋ยวใส่แตะเกลือเดี๋ยวบ่ใส่น้ำปลา
อืมนะ เอารสจัดจ้านเลยแล้วรสถูกปากแน่หน่อยครับผมเลย
แม่แม่แม่หอยถึงเวลากินอ้าอ้าว่าอยู่
ว้ายก็ธรรมดามันแซ่บมันก็ต้องโหแซ่บแล้ว ที่ว่าแสดงอาการดิ
อืม
เป็นจังได
ขอ
คักแล้วบ่
ขอผงนัวอีกจังหน่อยนะ
บ่
ผงนัวหน่อยหนึ่ง ว่าหันบ้านท่านได้ใส่น้ำปลา
อ่า
จ้า
น้ำปลาบ่ต้องหลายแล้วดอก โอเคยัง
โอเคค่ะสนิทเรียบร้อยค่ะ
โอเคมีสอนครับผม เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
โอเคมีสอนติ
หอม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 
<laughs> โอเคมีสอน
อืมเรียบร้อย
อืม
มาพี่พี่น้องไปหาหมองอยู่หมองกินกันได้บ้าน แซ่บๆนัวๆนำกันมาเด้อทั้งบ้านทั้งไกลทั้งไกลก็ได้
จ้าไปกินน้ำนายหอยกับยายนง
จัดการแล้วครับผม ครับผมหากินน้ำตรงน้ำปลาไป
อืม เออยามเฮ็ดเวียกเฮาก็เฮ็ดยามหากินเฮาหากินโลด
ครับครับ
<laughs> สวัสดีจ้า
อีกแล้วครับท่านครับผม
ออกมานอกทงนอกทายบรรยากาศดีดีมื้อนี้ได้ต้นบักสะเดาแขกมาสองต้นจ้า
ครับสวัสดีครับผมครับผมเอามาปลูกบ้านสวนครับผม
เอามาปลูกบางสวนจะเริ่มได้มามือละสองต้นสามต้นอยากได้อีหยังก็มาปลูกจ้ะ
ครับผม ครับ ก่อนเข้าหน้าฝนเนาะ
จ้าจ้าฝนกำลังมา
เดี๋ยวขอ จิบน้ำซ่ากันครับผม
มาเด้อกินต้มแห้ง
ต้มแห้งมื้อนี้ครับผมวิ
จ้าต้มแห้งแซ่บๆกับ
วิธีการต้มเขาก็
กับยายนงกับนายฮ้อยแล้วก็
เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับผม ต้มให้เปื่อย
คันมีต้มแห้งก็เลยอยากกินก้อยจักหน่อย
ครับผม ผักหลายๆจักหน่อย
จ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ
ผักตามธรรมชาติอยู่ตรงไร่ตรงนาครับผม
โอ้ย โอ้เย็นเย็นจนสิหนาว
แจ่วแจ่วเฮาก็มีเด้เนี่ยแจ่วแจ่วสำหรับเนี่ย
จ้า อืมยายน้องนำก่อน
นี่ๆๆ
ผักก็เต็มถาดคือเก่า
ต้มแบบขึ้นนายฮ้อยบอกนี่แหละครับผมคืออัด
จ้า
การอัดต้มลงไปเลยครับผมอัดพอเราต้มหลายๆอย่างมันสิเกิดแรงดันของมันเอง
จ้า
เปื่อยง่ายครับผมแต่ว่าต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้อ
บ่ต้องไปแยกหม้อต้มให้มันเปลืองเนาะ
แม่น
อืม
อืม
แซ่บ
ว่ามีมีฮอดหัวปีมั้ง
เมื่อวานยายน้องหยอดหมักแตงอันเนี้ย เขาแตงกวาบ่ อืม
อืม
หยอดไปสี่หาหลุม ว่าหันหยอดบักกัน <coughs> ฟักทอง <laughs> พอได้กินหยอด
อืม ทุกที่
<laughs> งามเขามาได้มือละคุมสองคุม ได้มือละงาน
อืม
สับจับโอ้ อืม อืม
ไล่ลูกน้องจักหน่อยครับผม โอ้ บ่ก้อยกับบักพริกอันนี้
อืม
พริกสวนเนี่ย ยอดครับ
ห้ามห้องเด้อ
อืม
เบิ่งปากน้ำ
เฮ็ดกันที่ห้องครับ
อืม
อืม ใส่ครับผม ใส่ที่เราเหลือจากการเฮ็ดอึ่งเปาะหรือว่าไส้กรอกนะ
จ้ะ
ต้มนำกันเลยเปื่อยอย่างขนาดครับผม อืม
คนเฮาก็มีทำงานก็มีกินเนาะ
อืมธรรมดาครับ
อืมงามกินก็ให้กินแซ่บๆเนาะ อืม สามสิบจิบ อืม วันแรกนายหอยบอกว่า ไปซื้อหวกมาอ๋อเลยว่าซั่นโอ้ยฝนสิตกขึ้น
มืดเบิดมื้อ
มันมือฟ้าเมื่อฝนมา <laughs> อืม เพื่อ
อืม
หัวปี
มึงเนื้อเปื่อยด้วย อืม เปื่อยทำไร
อืม
เปื่อยจนละลายในปาก
อืม
อือ
ต้มหลายอย่างมันทับกันเปื่อยไว้เลย
อืม คือสมัยกี้เนาะต้ม หลังจากแล้วการแล้วงานเนาะ เอากระดูกกระเดี่ยวเอาหัวเอาหนังมา
โอ้ย สามสิบกีบ
ต้มแล้วกันบ่ ต้มใส่ปี๊บเนาะ
จ้ะ คือพอต้มหัวหนังเนาะ
อืม ต้มใส่ปี๊บใหญ่
โอ้ย มันเขาแซ่บไว้เนี่ยยินเสียงหยำ <laughs> กินอยู่ร้านบ่ได้ยินเสียงหยำ มีแต่เสียงรถ <laughs> งานประกอบ
อืมมันแล้วแต่บรรยากาศ อืม อืม คนเห็น เพียงขึ้นมา หวงขึ้นมา
เอามามกันนะ ลูกค้าเพิ่นคือมักแท้มาม <coughs> เฮ็ดต้มมาได้กะขอมามได้เด้อยายน้องขอมามได้เด้อยายน้องเบิ่งกันนะ อืม
อืม คือเห็นตับนั่นอยู่ อืม อืม
ตับมันงามเนี่ย
โอ้ตับงามตับต่อยป่ะ อืมใส่เบื่อ อืม
มื้อนี้อามาแล้วกินหมดเลย อืม แม่งมีหน่อย
อืมไม่ละ ลูกน้อง ใส่ก็มี
<coughs> จะค้ำกันนะ อื อืม กินตับกิ่งกันนะ <laughs> เอากิ่งใส่ในถ้วยแจ่วอ่ะ อืม หางจ่วยๆเลย
อืม ตัวเดียวอันเดียวอืม
อืม
อืมจัดเด้อ
มีทุกอย่าง
อืมเขาบ่กินไปแล้วมือ อือหือ
หยัดกับแมงวันกันนะ มันคือ มาบังเบียดอะ ไอ้คำนะ สีแสบๆ อืม
จากตีสามที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนายฮ้อยต้ม
จ้า
ตอนนี้สี่โมงแลงครับผม นี่คือเวลากินข้าวของนายฮ้อยครับผม อืม
ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงอยู่นำกันหมดอ่ะ
แม่นครับผมรวดเดียวครับผมมวนส่วนตีห้าครับชีวิต
สิบ่ให้ยายน้องแซ่บจั่งใด
อืม
แต่มื้อนี้อามาเรามาจนจุตับเราจุผู้เดียวตั้งสองจานเนาะ
อืม
อืม ยายน้องก็มาลองจุเบิ่งว่ามันแซ่บอีหลีมันหวาน หมอนี่มันอะไรเนี่ย อืม เดี๋ยว
ลาบเป็นแซ่บเนาะ
จ้ะ
ลาบแดงก็ลาบแดง ลาบแดงครับผม อืม ใส่เลือดเพราะอุจุน
จุใส่กันนะ
อ่อนพดแม่อ่อนทุกอย่างเลยเนี่ย เบิ่งตัวเดียวเดียวนี่ปกติ
อ่อนเอเลย
เหนียวอย่างไหนนะครับผมแต่คนต้มบ่เป็น อืม
อืม ลูกเขาขึ้นอากลากเลย งามงาม อยากได้ตัวเดียวเดี๋ยวมันยังบ่
อืม
คือว่ามันแซ่บจ้ะ
อืม ปากหนามนี่เด้ อืม เอา
บ่
อืมอืม
อืม ผู้สาวเพิ่นมากิน <laughs> เพราะแต่ว่าตัวเดียวเดี๋ยวเพิ่นวางปั๊บเลยเด้ <coughs>
เจ้าบูจักแนวแสบ
เพิ่นย้านว่าซั่น <laughs> โอ้ได้ตับสองคำยังไงว่าซั่นแซ่บแซ่บ มาเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดมักก้อยก็มาผู้ใดบ่มักก็ขอผ่านในเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัย <laughs> มันแซ่บอีหลีมื้อ
กินกับบรรยากาศพร้อมครับผม
จ้ะ
เจ้านัว
มองหันว่าฝนสิตกเนาะ มืดมา เบยออกมาแล้ว
อืม
เอาหัวปีก้อยเอ้ยกุ้ยก้อยกันนะ อืม
โอ้ เดี๋ยวอัดเต็มที่แล้วมื้อน่ะ นั่นแหละครับผมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นายฮ้อยแนะวิธีไปก็
จ้ะ
เฮ็ดตามที่นายฮ้อย กับยายนง
จ้ะ
เฮ็ดครับผม
น้องเพิ่นถามว่า นายฮ้อยต้มหยังคือเปื่อยไวแท้ต้มจั่งใดว่าซั่นน่ะ
คือว่า ต้มแบบนี้ต้องใช้ต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้
จ้า
แต่ว่าคือว่าช่วงที่เราเฮ็ดงานต่างๆไปนำนี่เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะ
จ้า
เราบ่ได้เร่งเราบ่ได้ เร่งด้วยบักนัดเราบ่ได้เร่งด้วย
จ้า
อยากบักหุ่ง
จ้า เฮาจัดเฮาจัดร้านแล้วเนาะ
บ่มีตัวช่วยใดๆทั้งนั้นกว่าเราสิ จัดแล้วจัดร้านเรียบร้อยมันก็สิเรียบร้อยพร้อมเอ่อต้มก็สิเปื่อยไปในตัวนะ
จ้า จ้า
เออดังนั้นท่านผู้ชมที่จัดร้านไปพร้อมต้มไปนำนี่ให้ใช้เทคนิคแบบนี้คือคือว่าต้มทุกอย่างใส่นำกันแต่ต้องเป็นอย่างเดียวกันนะคือคือคือเนื้อ
จ้า สามสิบเจ็ด
คันเป็นเนื้องัวก็ต้องเป็นเนื้องัว
จ้า
แม่นบ่เออ
จ้า คันเป็นหมูก็คือหมูเนาะ
ครับผมเฮาที่แยกหม้อกันอยู่นะครับผม อืมเอากระดูกทับไปเลยครับผม แต่ขอสำคัญอย่าเอาน้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อต้มน้ำหน่อยๆมันเบิดก็เติมลงไป
จ้ะเปิดเบิ่งเรื่อยๆประหยัดแก๊สพร้อมเนาะ
อืมครับผมอย่าอย่าให้ไหม้หม้อ ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้เนาะเออก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะในการใช้ชีวิตอืม
จ้า
แต่อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งเด้อคนเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ
จ้า
กดไลค์กดแชร์พร้อมครับผมครับ สิบ่พลาดการ เอ่อเฮ็ดคลิปของเฮาเนาะใครอยากเบิ่งวิถีแบบบ้านๆกินอยู่แบบบ้าน
ผู้ใดสิมากินให้เฮ็ดหยังก่อน
ๆฮะให้โทรมาก่อน
จ้ะ
ให้โทรมาก่อนเพราะว่าเฮามีอยู่ผมสองสามโต๊ะหน่อยๆเอาไว้ต้อนรับอ่าถือว่าแขกทุกคนเป็น วี ไอ พี เบิดเนาะเออบ่มีว่า
จ้ะ
จะต้องผู้นั้นผู้นี้ถือว่าทุกคนสำคัญเบิดครับผมดังนั้นต้องโทรมาก่อนครับผม
จ้า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งกันทุกคนนะครับเด้
จ้า จ้า
อครับโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> ฝากหน่อยเด้อจ้าเด้
เอ่อจากได้สงกรานต์ไปเที่ยวกันขับรถขับล่าให้ระวังนะครับเด้อ
อ จ้า อย่าลืมยายน้องกับนายฮ้อยเด้อจ้าเด้อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย กินอีกจะค่ำก่อน แซ่บบ่เศร้า อืม อืม